สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกาย นี่ค่ะ มาเก็บกระเทียมป่าค่ะ นึกว่าไม่มีนะคะ ตรงนี้ข้างทางแฟนบ่ให้เก็บค่ะ ถ้าลึกๆ แน่เพิ่นให้เก็บ มาเดินออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มาเดินเก็บกระเทียมป่า หลายอยู่ค่ะ กระเทียมป่า นี่ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็เห็นต้นหญ้าตั๊กแตนด้วยค่ะ นี่ Wilaiguyเก็บได้ส่ำนี่ บ่ได้เอาของตัดมาเลยค่ะ ดึงดึงดึงเลย Wilaiguyอยากกินค่ะ สามีย่างโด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 งเลย บ่สนใจเลยค่ะ สิให้ถ่ายให้ก็บ่สนใจเลยค่ะ เห็นเขาเจ้าเก็บกินแล้ว Wilaiguyคิดอยากค่ะ สิเอาไปกินกับตำส้ม อยากเอาไปผัดก็คือ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเก็บอีกค่ะ เห็นพี่คนไทยเพิ่นบอกว่าอยู่แถวๆ นี้มีเพิ่นว่า Wilaiguyเก็บตรงที่หมาเข้าไปบ่ได้นะคะ ไปเฮ็ดงานกลับมาก็เลยมาย่าง เห็นบ่ดอกไม้ แฟนชวน บ่ได้ชวนดอก Wilaiguyแหละมานำเพิ่น ก็อยากออกมาย่างนำแหละค่ะ อยู่นี่ก็เรียกว่าบาเลมานี่นะคะ เป็นหม่องที่คนย่างหลายอยู่ แต่ว่าตรงนี้คนบ่ค่อยอันนี้ แต่ที่ Wilaiguyย่างผ่านมาคนหลายอยู่ค่ะ ถ้าได้ออกมาย่างแบบนี้ก็สดชื่นเนาะค่ะ หายคิดถึงบ้านไปได้แน่ค่ะ มื้อนี้อากาศดีมากค่ะ นี่กระเทียมป่าเต็มเลยค่ะ นี่ แต่อันนี้แฟนบ่ให้เก็บดอกขี้หมาเพิ่นว่า พุ้น ข้างในอีก เก็บตรงที่หมาเข้าไปบ่ได้นะคะ ตรงที่หมาบ่เข้าไป เพราะว่าข้างๆ หม่องอันนี้ก็หมาย่าง นี่ เดี๋ยวสิย่างกลับมาอีกนะคะนี่ ถอนเอาแบบนี้เลยค่ะ บ่ได้เอาของตัดมาตัดออก This enough. ไป